นัดกำหนด จดจำ ตามคำนัด จอมกษัตริย์ จะมอบประเทศแก่สถาน ให้ขึ้นกับพรหมินทร์แผ่นดินมารน่าสงสารไรกว่า ประชาชน อันสมเด็จพระราชินีนี่เป็นทุกข์แล้วร้อนลูกซึ่งมีเวทเสียพ้น พร้อมดอกฟ้าจอมสีนีรามน ล้อนเป็นคน ที่เกิดมามันอาภัพโออานาถวาสนา เจ้านิ่งเถอะลูกจะไม่ต้องร้องไห้เมืองเราจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นกับเขา นั่งแต่ใจว่าแม่จะไปสักเมื่อใดได้กลับ ลูกเกิดมาเราลูกเป็นทุกข์แบบ นึกจะรับอาซาดอไปราวีไม่ได้หรอกทหารก็ไม่กล้ารบประชาชนพลเมืองก็กลัวกระบองไฟมันตีลงที่ไหนไฟจะลุกลามไหม้ประเทศเขตบ้านเมืองประชาชนจะล้มตายไปโดยเหตุก็รู้สึกสงสารว่าชีวิตของเราตายเป็นมกเป็นแมงไปเพราะอย่างนั้นก็ขอให้ลูกจงสะกดใจคนดีไม่มีในโลกแล้วหรือเสด็จพ่อก็มีแต่เวลานี้เราต้องอ่อนผ่อนตามเขาไปก่อนมีหนทางเมื่อใดก็แก้ไขเฉพาะเมืองเราเมื่อใดลูกเมืองเราเป็นเมืองที่หนึ่งตามกำหนดที่ยักษ์มันจะมาทำสัญญาพ่อได้สั่งให้สร้างทำเนียบเอาไว้เรียบร้อยที่จะต้อนรับตามกำหนดที่ยักษ์มันจะมาการรับเสด็จของเราที่จะใหญ่โตมโหฬารเมื่อยักษ์พรหมินทร์มาเสด็จมาเมื่อใดเนี่ย แล้วเมืองที่สองนั่นคือเมืองกำแพงทองเมืองที่เรารู้ๆกันอยู่นอกจากแต่นั้นต่อไปยักษ์มันจะเดินทางไปตามระเบียบ ทั่วทั้งโลกนี้ประเทศทั้งหมดจะตกอยู่ในกำมือของมัน ธรรมะไม่แคล้วแล้วละโลกที่จะตกอยู่ในภายใต้อำนาจของชาติชนอธรรม เหตุร้ายมันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้ในเวลากระทันหันเนี่ยค่อยคิดค่อยไปลูกพอเป็นผู้หญิง ลูกนี้พอจะต้องขวากตัวซะกับยักษ์พรหมินทร์เราต้องขึ้นกับมันเรามีอะไรนะเสด็จพ่อจะได้ขึ้นกับข้อนี้นะ เราไม่มีสิทธิ์แล้วเราไม่มีสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ถือว่าจอมยักษ์นะมันมีอำนาจใหญ่มีกระบองไฟ จะควบคุมประเทศทุกประเทศเอาไว้คำว่าสงครามก็จะไม่มีมีแต่ว่าก็จะคุกคามขู่เข็นเราเท่านั้นแต่อย่างไรมันจะคงโอนอ่อนผ่อนตามพูดกันต่อไปนะลูกนะจะมึงจะที่ลูกได้เกิดมาเป็นผู้หญิงท่านเสนาคมาราชปฏิภาณในสร้างทำเนียบเรียบร้อยเลยหรือเปล่าการต้อนรับเสด็จจอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้เตรียมเสร็จแล้วในพระนครศรีวิไลเวียค่ะตามกำหนดวันที่ยักษ์จะมาทำสัญญานั้นก็ตกลงแน่นอนแล้วประชาชนก็ได้รู้กันแล้วโดยทั่วกัน จัดให้มีระเบียบเรียบร้อยนะเพื่อจะได้รับการชมเชยจากจอมอสูรผู้ยิ่งใหญ่พระยาการได้กราบลาตามพระราชรับสั่ง เมื่อปรึกษาเสด็จกับพระตำหนัก เจ้าเกรจังวิวิไลต้องไว้วัน เมืองที่ซ่องกำแพงทองเกตกันเวลานั้นเจ้าบุรีกรีดีใจกับไกรวันกัลยาอานาน้อง กับไกรวันกัลยาอยู่บาบักสงสารสิงคาเจ้ากรุงศรี สร้างทำเนียบเรียบร้อยไปด้วยดีซึ่งวันที่อยากจะมา เรื่องกระทาไฟ อย่ายำนาดวาดกลัวแล้วไปทั่วกันถูกติดความกลัวติดก้องยากสักลุงใหญ่ ไปร้อนจิตคิดถึงลูกเพียงปลูกใจเจ้าไปไหนที่ไม่กลับ มาพารา ถ้ายันหมดลูกลูกก็ไม่ ดื้อแต่ลูกน้อย ไปศึกษา คือแล้วไล่ไปไหนที่ไม่มาติดตามมาก็ไม่รู้ ลูกแม่ผู้เดียวได้ เมื่อพอมอบก็เกต โดยต่างทุกเลยจะมอบลูก ให้กับยักษ์สมัครไม้ อนิจจาลูกไม่มากาวุ่นวาย สัตว์สหายมาเฟ้หน้าเที่ยวซื้อมากูมาขอเดชะพระอาชญามีคนกล่าว เจ้าคว้าชายสายันมงกุฎราชกุมารที่ได้เสด็จไปศึกษานั้น ก็เที่ยวติดตามหาไม่ยังเข้ากลีบเมฆเลกล่องไปอยู่ในที่ลับไม่มีใครจะได้รู้เรื่องเลยพี่ค่ะตามหาให้พบวันกำหนดที่ยักษ์พรหมินมันมาแล้วเราจะต้องมอบพระราชโอรสของเรา ให้ถูกต้องเดี๋ยวยักษ์มันจะสงสัยหาว่าเราน่ะมีลู่ทางส่งลูกไปเพื่อจะหาวิธีการ มาทำอะไรให้เป็นกุศโลบายต่อมันขอให้ท่านสืบหาวันมงกุฎราชกุมารจนได้พระยาจะกราบลาตามพระราชรับสั่ง แม่ตั้งแต่สัตว์ก็กลับ ก็ยังว่า อายกกิจจัง ซึ่งสิ้นอินทรากามบางเศรษฐีมีเชื่อ ที่เหลือเหลือ บ้านอินทรคามตั้งอยู่ในขอบเขตนครกำแพงทอง อยู่ในเมืองกำแพงทองร้านสถาน กลางเศรษฐีมีรองใจอะไรล้านเมื่อทิ้งการวุ่นวาย ไปตั้งใจและยิ่ง ก็กลัวยักษ์สักดา ที่จะมาเอาประเทศนาสร้างเวทคนทั้งหลายใจและยิ่ง ไอ้ส่วนพ่อนี่ร้อนลูกเป็นทุกข์จริงเป็นทุกข์จริง ด้วยความเจริญแก่เจริญนี่เหมือนไม้ไกลกว้าง ยังสงสัยจะตายไปเมื่อไรก็จนใจนักนะ ลูกของพ่อคนเดียวเปียวราเจ้าเกิดมาแม่มวยซะลูกนะด้วยโรคี แล้วมีน้ำจำเจ้าก็ต้องเข้าไปศึกษารู้วิชาสารพัดแล้วมาทำบัตรสี กันพ่อไม่ตั้งใจเจ้าคนดีมาพาที่เที่ยงตา น่าลาย นี่คือพ่อก็หมอต้องรู้ว่า พอเกิดตัวเจ้ามา กูได้ไหมจะพึงพาคว้าชีวิต คิดว่าเมื่อตายเจ้าจะได้ เป็นที่พึ่งของบิดาทรัพย์สมบัติต่างหลายให้กับเจ้า นี่ความทุกข์ของพ่อเฒ่ากับผู้ฟ้า เป็นลูกดี ในความชีวิตของบิดาลูกชั่วช้า พึ่งพาก็จะกว่าใคร เป็นสตรีนาดี นี่ควรคิดย้อนสนิทอย่าเลวเดี๋ยวจะเลวไหล
พ่อพูดมาทางนี้ลัดดารู้ทุกอย่างเลย เรื่องที่ลูกนะไปทำการคบหาสมาคม กับผู้ชายนั้นไม่ใช่ลูกจะชอบใจผิดประการใดก็อย่าได้สงสัยไปเลยลูกรู้ตัวของลูกดีนะลูกได้เรียนรู้มาแล้วลูกจะทำตัวลูกให้ถูกต้อง
การสังคม ชาวอินทคามทุกคนเขาก็พูดกันอยู่ โอ้ยพอไม่รู้จะเอาหูมา ใส่ไว้ยังไงซะแล้วเนี่ย แล้วก็พอนำมาคิดว่าพ่อนี่เป็นกรรมซะแล้วแหละลัดดาเอ้ย เจ้าเกิดมาคนเดียวเท่านี้ แม่เธอก็ตายจากไปแล้วก็มีหนำซ้ำเรื่องอะไรที่จะพอจะสอนลูกเนี่ยพ่อเป็นพ่อ จะสอนให้ละเอียดหรือแนบเนียนเหมือนอย่างแม่นั้นพ่อไม่สามารถจะสอนได้ เราจะ คัดหรือเอาถ้อยคำที่ไม่น่าจะมาพูดกับลูกผู้หญิง พ่อก็รู้สึกลึกละอายละอายยังไงไปในก็ไม่รู้จริงในส่งให้จะไปศึกษาเล่าเรียน เมื่อเล่าเรียนเข้ามากอ้าวก็โตมันก็รู้มากไปแล้ว อันโน้นก็ไม่ชั่วนี้ก็ไม่ชั่วการเที่ยวไปกับผู้ชายนี่ เจ้าต้องระวังตัวให้มากที่สุด
น้องรู้ ลูกรู้ตัวของลูกดีน่ะ พ่ออย่าเป็นทุกข์กับลูกเลยลูกพาตัวลูกได้ให้ถือว่าธรรมดาของโลกซะก็แล้วกันสมัยนี้น่ะให้ลูกอยู่แต่บ้านให้ลูกอยู่แต่ในอ้อมแขนของพ่อ โลกภายนอกลูกจะรู้กันก็ยังไงลูกเที่ยวไปลูกก็ศึกษาในเรื่องประสบการณ์
ไอ้ประสบการณ์ในเรื่องอย่างอื่นนะพ่อไม่ว่าหรอก ไอ้ประสบการณ์เรื่องไอ้กับผู้ชายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทดลองนะจะบอกให้นะ
ก็ไม่เป็นไรดอกพ่อ
ว่าโตพูดแล้วก็ไม่เป็นไร ไอ้ผู้ชายที่จะไปคบค้าสมาคมไอ้คนนี้ จะเลิกคบกับมันเสียที
พ่ออย่าพูดนะเขาคนนี้นะคือสมเด็จเจ้าฟ้าชายนะ
พอรู้ นี่แหละคือลูก ในไส้ของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งนั่นพ่อก็จะเสียบ้านเมืองให้กับยักษ์พรหมินทร์ที่มันจะเอากระบองมาขู่ ว่าเมืองนี้จะเกิดเป็นไฟใหญ่หลวงจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ยังไงมันเอาข่าวมาโฆษณาว่ากระบองไฟมันวิเศษตีขึ้นแล้วไฟจะลุกขึ้นกินโลกไหม้มนุษย์หรือสัตว์ตายไปหมดนี่มันจะมาโกหกพกลมขู่ขวัญพวกเราหรือก็ยังไม่รู้เป็นลูกชายของพระเจ้าแผ่นดินควรจะศึกษาความเท็จจริงเหตุผลในมันรู้ข้อละเอียดรู้ว่ายังไงเป็นอะไรมันมาตามตูดผู้หญิงอยู่อย่างนี้เลยจะพึ่งอะไรมันเด็กคนนี้มันโง่จะยังไปสมาคมคบหาจะยังนึกว่าเป็นลูกของพระราชาแล้วมันจะฉลาดจะยังนึกว่าลูกของคนจนสามัญมันจะโง่จะยังคิดว่าอย่างนั้น ไม่ถูกต้องหรอก อีกคนหนึ่งไอ้สาครน่ะมันเป็นโจรสลัดร้าย ในเจ็ดคาบสมุทรเขาก็กลัวมัน เดี๋ยวนี้มันก็นำเรือโจรสลัดก็มาจอดอยู่ ที่ท่าน้ำแห่งบ้านอินทคาม ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย แล้วก็หมายความว่ามันจะคุกคามขู่เข็ญชาวบ้านอินทคามมันจะทำการปล้นสะดมข่มเหงพ่อ เมืองกำแพงทองจะไม่มีคือไม่มีแปรยังไงได้ พระราชานี่พอจะเข้าเฝ้าเมื่อไหร่ก็ได้แต่เวลานี้พอจะได้เห็นว่าตัวเจ้าน่ะไปสังคมคบค้ากับมัน
มันไม่ได้ปล้นบ้านของเราก็เนื่องจากลูกไปขอมันไว้
โธ่จะทำตัวเป็นนักสังคมจัดไปได้
โจรสาครเนี่ยก็ดีนะพ่อนะ
เจ้าจะหาความดีจากโจรป่ะโถ่เอ้ยไม่อย่างหาเลือดจากปูนั่นแหละมันไม่มี จะไปคบกับโจรความดีมันยังไง
ก็ของเราจุดหมาย
กูเป็นพ่อมึงกูไม่รู้หรอกหรือจะรัตดา มึงเลิกคบ คนดีมึงไม่เคยรู้จักกูนะกูผ่านโลกมานานกูจะบอกให้มึงเลิกคบนะกูจะบอกให้
คนแก่ ขะโถเอ้ยความคิดความอ่าน จะไปสู้เด็กสมัยใหม่นี้ได้เหรอลูกทำลงไปก็ถือว่าลูกนะเป็นผู้หญิงอะไรมันเสียไปบ้างก็ช่างมันเถอะ
ไอ้อินแก้วครับ ไอ้คนขอทานสามคนที่มันมาอยู่ที่ศาลาหน้าบ้านอินทคามเนี่ยไว้ มึงไปบอกว่ากูสั่งให้มา มันยังอยู่กับยังอยู่ ชาวบ้านอินทคามทุกคนก็นึกว่าไอ้หมอนี่ไม่ใช่ขอทานมันมีหลังฉากอะไรอยู่ ก็ว่าฉันที่บ้านหนู อ๋อไอ้พวกนี้เหรอครับ มันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของมันมันทำไปตามหน้าที่ของมันเราไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปรู้เรื่องมันคนเดียวเนี่ย แต่เราอย่าดูคนในผิดก็แล้วกันนะครับไปบอกว่ากูสั่งให้มาครับ เราก็ไรแหละหัวเจ้า คือว่าบ้านอินทคามนี้มันมีพอบ้านอยู่คนหนึ่ง ชื่อเศรษฐีอินเศรษฐี พลังคราช ท่านพลังคราชนี่เป็นพอบ้านเดียว แล้วใจบุญ เชื่อว่าให้คนยืมเงินไปแล้วถ้าเอาไปลงทุนค้าขายไม่พอมาอีกพื้น ดอกไม่คิด ก็นี่หมายความว่าได้ไปแล้ว ไม่เอาล็อก ข้าชาวบ้านมันกลัวกันเลยพอเอ้ยแล้วบ้านนี้มีคนสนับสนุนช่วยเหลือคนมีใจบุญช่วยคนจนห้าหนทางให้ขาค้ายห้ากินนี่แล้วก็ว่าเมืองในบ้านในตาเศรษฐีใจดีใจบุญยั่งแล้วบ้านนั้นไม่อยากไม่จนช่วยแก้ไขเศรษฐกิจให้กับประชาชน ไม่เหมือนบ้านหลังบ้านที่ถ้าอย่างเฮือนตะกี้หยัดแหมมันกว่าต้นดอก แพงและคูดรีด คนจนนั้นจนกันที่ตายโองกันนี่ไม่ความว่าจนอยู่แล้วมันคูดรีดเท่าแล้วจนลงไปเลยจนคนทุกคนตับเป็นขี้ข้าญาติจกมันนี่แหละแต่โจรผู้ร้ายเกิดขึ้นบนดอกแรกรอคนมีใจดำ แต่บ้านนี้คนใจบุญรอเทที่พลังกระดาษแล้วใจบุญทั้งปีถ้าใครก็แล้วขี้ไรช่องกับเราเป็นคนที่ก็ ใช่ เราก็พออยู่ได้ กูเป็นคนตาบอด <laughs> กูทำปิดตาให้ถึงจูง <laughs> เราแก้ไขไปในเวลาที่เรากลับกัน
ช่วยตัวเวลาอดอยากเราขอก็กินดีกว่าลักขโมยพี่เท่งบ้านนี้อบอุ่นเหลือเกินก็มาอยู่ที่ศาลานี้แหมสบาย
นั่นมึงใครที่ตัดไม้มัน กองไว้รู้อย่างนั้นแล้วกูช่างของมั่ว กูเห็นว่าชาวบ้านอินทราคามไม่เคยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่านี้ ว่างเราอยู่ไปหนึ่งว่าอยู่ไปกลางร้างไปปลางปลางไปใหญ่ แล้วก็ไม่กี่ปีเราก็ไป ไม่กี่ปีแต่ขาดไปอยู่สักกี่ปีกูนึกว่าอยู่ปลางปลางแล้วพอได้สัก70 ปีแล้วก็เราคอยไปแล้วก็ล่าโอ้ด้วย อันนี้ก็ลูกมูมันไปพ่อก็ทีนี้ก็ เสร็จแล้วก็มาทำขอกระจายละคดีการข้อนี้เราข้ออย่าเหลือไปดู ลำก็ข้อปลายซ่านก็เอา ข้าวซ่านก็เอาเบียร์ก็เอาจริงไม่จริงอ่ะก็เขาขี้ให้เราก็ ข้อย่อยกับวันลูกก้อยลูกเป็ดขอบเขาข้อแล้วก็ครูเอาจับเอาทำใจมันเลยจริงไม่จริงอ่ะไม่ใช่เราหลักนี้ เอามาเลี้ยงมาไหวก็ย่อยขึ้นมาแล้วเรากายที่นี่กูนึกว่าพอเดือนเท่ขึ้นกูข้อข้าวเลี้ยง มึงไม่ลงมือกันทำใจกูเดินทำตรงหน้า ข้อคนข้าวเลี้ยงที่เลี้ยงเอามาไหวพอได้ยังไม่พอได้ตั้งหมื่นสองหมื่นกองไว้ที่ล่านแล้วยีไปพ่อช่วยชาวบ้านนี่ให้มานวด นวดแล้วไปพ่อซอกกูเทก็มาใช้จริงไม่จริงอ่ะ เทให้ก้อยก็ให้ก้อยเทให้มู่ก็ให้มู่รำมันให้มู่ไอ้ส่วนก้านนั้นที่ส่งไปนอกในระหว่างที่รัฐบาลเซ็นสัญญากับต่างประเทศส่งข้าวให้ต่างประเทศวางนี้แต่ส่งไปวางนี้แล้วมันไม่เป็นการหลักหลอกส่งข้าวออกนอกประเทศที่ไม่จริงอ่ะ กันนี้ที่นี่ก็ข้อเครื่องที่ก็เลยที่กินที่แล้วมาคอยส่งเรา มา เว้ยเป็นดาวแก่จะเรียกว่าถูแหละแหละ ก็คือมันนั่นเดี๋ยวเรา ที่ก็เครื่องที่ก็กันน่ะเนี่ย แล้วไม่ก็แล้วเรื่องเจอ อะก็ไอ้นี่ แม่เนาะปั้นคือมีคนเขามาหาเดี๋ยวไปพูดกัน มือปิดตากัน คนมาแล้ว มือก็ทานแล้ว เขาเรียกว่าเจ้าก็มาที่บ้านเลยก็ บายอยู่มือของ ผู้นำปิดตาก็ เอ๊ะ เรียกว่านี่กูต้องใจมึงนะนี่แรงแต่เราไม่ใจกู เนียนไม่ใจกูไม่ใจคนที่เนียน แต่เรียกว่านี่เบียร์ดิ มึงรับมากูเห็นอยู่ซึ่งกูทำตามบอส แล้วก็ แล้วใบทิพย์จังไปเวลานับแล้วแต่ยังไปห้า ยัดแม่มึงกูทอดให้เขา อ๋อ อ๋อ ก้อนเรือ ก็ไม่ห้ามมาก็จำได้มากูทอดไปที่ป่ะ นั่นมึงเดี๋ยวเลือกว่ากูอยากกินกับเบียร์อีพวานนั่น ห้ามไม่ไอ้หนุ่ยว่ากูวันเดี๋ยวเหมือนกาเปล่าหลอดแต่ว่าเก็บได้แถวนี้แล้วอีพวานเอาไว้เสียอยากกินกับเบียร์อีพวานไม่กูไม่เอา กูบัดซี่ว่าน กูรับเองทีนี้ ซึ่งกูบอดกัน ว่าจำใจมึงอะมึงมาเจอกู แต่ยังไม่รู้ที่เราทะเลาะกันเนี่ย แม่จิตพึงลังเลยยังนึกรู้สึกตลอด แต่ใจไม่ปรากฏถึงประวัติณบัดนี้ ลูกโม่เดียวเจงเขามารักษาไปข้างล่างร้องไป ลูกมาเหนื่อยไป ว่าโอพระบิดาทำไม่ปานี พระกีตีที่ลูกออกนอกเวียงใจโอปานีประชาชีแล้ว โอปานีประชาชีจะกล่าวจะนินทาตัวสิ่งมุนิยะ แต่เรื่องเราเป็นความลับยิ่งใหญ่ งียบไปในใจไม่มีใครรู้เรื่อง นึกเคืองกาย ที่แม่เลี้ยง คิดแล้วเพียงจะดำดินไปให้สิ้นชีวิตมาสิได้ กูเกิดมาเป็นกรรมที่มันทำกูได้ ให้มีความละอายเจ้าพระยา คนจะลือชื่อชั่วไปทั่วสารทิศ ว่ากูนอกจิตปิดดูลงทรงรับตา แต่ปิดไว้ไม่บอกใครไม่รู้ละ ต่อไปหน้ากูจะจำให้สำคัญ คนสักที นี่กูจะศึกษาได้ทำมาเรียนไว้ ได้ข้อธรรม เรื่องผู้หญิงที่เหลือกูจะจำ จะไม่ก่อทำไม่ประพฤติประนึกกลัว เห็นผู้หญิงที่เหลือ ที่สาวสาว นึกแล้วบ่าวยังสยองมองคนนัว เพื่อนเขารักนักแล้วแต่แก้วกลัวเพราะว่าตัวเคยทุกข์ เราเป็นลูกพระราชา เสียพอยิ่งไม่ออกนอกประเทศ นึกแล้วน้ำพระเนตรลงอาบหน้า เพราะจะหนักปักหลังยังชั่วจะคิดขึ้นมาแล้วแก้หน้าแน่เลย สวัสดี สวัสดีครับ
ท่านเศรษฐีพลังกลาดนั่งไม่ไปก็ไม่รู้ก็ตามมาแต่ว่า ไม่เห็นไม่พอ